ประวัติหมอบี จากหนุ่มการเงินสู่ทูตสื่อวิญญาณ ชื่อของหมอบีทูตสื่อวิญญาณกลับมาเป็นที่น่าสนใจของสังคมอีกครั้ง หลังมีคนดังหลายคนออกมาแฉหมอบีว่าหลอกลวง ขณะเดียวกันก็มีข่าวว่าหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุถึงกับประกาศสั่งห้ามไม่ให้หมอบีใช้ชื่อวัดเปิดรับบริจาคอีกเด็ดขาด หมอบีนั้นมีชื่อจริงว่าเสกสรรทรัพย์สืบสกุล เขาเติบโตในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน บ้านอยู่กรุงเทพ เรียนจบปริญญาโทด้านการเงินจากสหรัฐอเมริกา แต่ด้วยความที่หมอบีเล่าว่าเคยเห็นวิญญาณตั้งแต่เด็กในช่วงเทศกาลสารทจีน ก็มักเห็นคนที่ไม่มีใครเห็นมันนั่งล้อมวงกินข้าว จนกลายเป็นแรงบันดาลใจและจุดเริ่มต้นให้หมอบีศึกษาชีวิตหลังความตายอย่างจริงจัง หมอบีเริ่มช่วยเหลือผู้คนจากสิ่งลี้ลับตั้งแต่อายุ 17 จนมีชื่อเสียง โดยเขาย้ำเสมอว่าสิ่งที่เขาใช้ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือสติและเหตุผล สื่อสารกับวิญญาณเพื่อให้พวกเขาปล่อยวาง จากนั้นหมอบีก็ได้นำวิชาความรู้มาเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ อย่างเช่นรายการทูตสื่อวิญญาณ และเขาไม่ได้นำเสนอเรื่องวิญญาณในมุมมองที่หวาดกลัว หรือหลอกหลอน แต่พยายามลบภาพความงมงายของสังคมไทย พร้อมตั้งคำถามต่อความเชื่อผิดๆที่ฝังรากลึก กระทั่งหมอบีได้อุทิศตัวเองเป็นเด็กวัด คอยช่วยเหลือหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุ ช่วยเหลือผู้ป่วย HIV กระทั่งเมื่อปีที่แล้วหมอบีออกมาแจ้งข่าวว่า เวลาของตัวเองเหลือน้อยลงแล้ว อาจไปที่ชอบที่ชอบเร็วๆนี้ ก่อนที่หมอบีจะล้มป่วยด้วยโรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ นิ่วในท่อไต และภาวะเส้นประสาทใบหน้าอักเสบ